ขอกุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน สำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้นา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ
กรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ไม่ว่าผู้ใด แม้จะเป็นอดีตภพอดีตชาติ ชาติปัจจุบันก็ดี ชาติที่แล้วก็ดี ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้คู่เวรคู่กรรมของข้าพเจ้าเหล่านั้น จงโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในอนาคตกาล ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้และชาติหน้าโน้นเทอญ